มาก็ดี
นวดชั่วโมงเดียวพี่ไม่ได้จ้ะไปเปลี่ยนผ้าไม่สบาย ชั่วโมงเดียว
อันนี้นวดเพราะว่าอ่านข้อมูลมาค่ะว่าที่นี่นวดดีนะ
จ้ะ
จ้ะก็เลยอยากนวด ก็เลยอยากสัมผัสของจริงที่ปันใดสิได้ไปเว้าต่อ <laughs> อ่านมาจากอินเทอร์เน็ต
มาจากไหน บ่
จ้ะ
อ้าวมีนเขาอินเทอร์เน็ตเลยบ่
จ้ะเขาโฆษณาอยู่ก็เลยว่าสิเอาไปโฆษณาต่อนะคันว่าดีจริงของเขาดีจริงก็ต้องไปเว้าต่อ
จ้า
<laughs>
ดีเนาะอินเทอร์เน็ตมันเผยแพร่ให้
จ้ะมันเผยแพร่ให้
อืม
แล้วก็ได้หูหลายคน
จ้า มาละเสียงรถ
เอาไหวนั่นละนี่ เมื่อกี้ถึงตรงไหนอ่ะ
ก็จะถึงบ่อน้ำร้อนแล้วบ่แม่
มาถึงนี่ก็ต้องนวด
ต้องลองทุกๆที่เลยจ้ะ
จ้ะ
ถ้าบ่ลองเราก็บ่รู้
รอหมออยู่ค่ะ
รอหมออยู่
ค่ะ
หมอกำลังไปรับมาจากกำแพงเพชร มาจากคลองลาน
อ๋อมาจากคลองลาน
โอ้ยเส้นขาจะตึงๆเลย
จ้ะบ่เคยนวดสักเทื่อนึง
ขาจะตึงมากเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
กำแพงเพชรค่ะบ่อน้ำพุ
บ่อน้ำพุร้อนกำแพงเพชรที่นี้เขาจะมีชื่อเสียงด้านการนวดไทยนะคะ
ค่ะเลยต้องรอ
ก็เลยอยากจะลองสัมผัสของจริง ของเขาดีจริงเราก็ต้องลอง เดี๋ยวมาไม่ถึงบ่อน้ำพุร้อนกำแพงเพชร จะมีนวดเท้านวดตัวหลายอย่างค่ะ